ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ การประเมินผลการปฏิบัติงาน ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่หนึ่ง รอบวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ตลอดระยะเวลาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านลุมภู ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการนวรัตน์เข็มทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลุมภู พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และกิจกรรมอื่น ๆ นอกเหนือจากกิจกรรมในชั้นเรียนมากมาย เพื่อให้ผู้เรียนได้มีประสบการณ์ การเรียนรู้ที่หลากหลาย อาทิเช่น กิจกรรมปูพื้นฐานการเรียนรู้ ต้นกล้าวิชาการ กิจกรรมรณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลก และวันต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมส่งเสริมความจงรักภักดีต่อสถาบัน ทั้งกิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินี และวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ การปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ กิจกรรมวันไหว้ครูประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมวันสุนทรภู่ กิจกรรมการเดินสวนสนามและทบทวนคำปฏิญาณลูกเสือ กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ กิจกรรมทางพระพุทธศาสนา เช่น วันวิสาขบูชา วันเข้าพรรษา วันออกพรรษา วันมาฆบูชา วันอาสาฬหบูชา กิจกรรมกีฬาสีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลุมภูเกม กิจกรรมวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า การเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันกีฬากลุ่ม ซี อี โอ น้ำเกลี้ยง กิจกรรมวันพ่อแห่งชาติ พิธีทอดผ้าป่าสามัคคี หกสิบสอง ปีโรงเรียนบ้านลุมภู เพื่อสมทบทุนสร้างอาคารเรียนอนุบาล กิจกรรมวันขึ้นปีใหม่ และวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมวันครู กิจกรรมการเดินทางไกลเข้าค่ายลูกเสือสำรองลูกเสือสามัญและเนตรนารี กิจกรรมการสอบวัดผลระดับชาติ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในสถานศึกษา การเลือกตั้งประธานสภานักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และกิจกรรมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต หนึ่ง ซึ่งปีนี้โรงเรียนบ้านลุมภู สามารถคว้าเหรียญทองได้ สิบเอ็ด รายการดังนี้ หนึ่ง การประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่นชั้น ป สี่ ถึง หก สอง การจัดสวนถาดแบบแห้งชั้น ป สี่ ถึง หก สาม เสนาะสารอ่านทำนองเสนาะชั้น ป สี่ ถึง หก สี่ จิตรกรรมเทคนิคผสม มิกมีเดีย เดี่ยวชั้นป หนึ่งถึงสาม ห้า การออกแบบร่างเดี่ยวชั้นป สี่ถึงหก หก ภาพยนตร์สั้นชั้นป หนึ่งถึงหก เจ็ด เล่านิทานคุณธรรมเดี่ยวชั้นป หนึ่งถึงสาม แปด อีสปอร์ต อาร์ โอ วี ระดับประถมชั้นป หนึ่งถึงหก เก้า ขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งชั้นป หนึ่งถึงหก สิบ สวนถาดแบบแห้งพิเศษ สิบเอ็ด หนังสือเล่มเล็กชั้นป สี่ถึงหก พิเศษ เหรียญเงิน หก รายการดังนี้ หนึ่ง โครงงานอาชีพชั้นป สี่ถึงหก สอง การแข่งขันอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ป หนึ่งถึงสาม สาม การสร้างการ์ตูนเรื่องสั้นด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ Comic Strip ชั้นป สี่ถึงหก สี่ เสนาะสารอ่านทำนองเสนาะชั้นป หนึ่งถึงสาม ห้า ขับร้องเพลงไทยลูกกรุงหญิงป หนึ่งถึงหก หก ขับร้องเพลงไทยหมู่ชั้นป หนึ่งถึงหก และเหรียญทองแดงหนึ่งรายการคือ การแข่งขันจักสานไม้ไผ่ชั้นป สี่ถึงหก สิ่งเหล่านี้คือผลของความมุ่งมั่นตั้งใจทุ่มเท จากเหล่าคณะครูและท่านผู้ปกครองทุกท่าน ที่ร่วมกันส่งเสริมพัฒนาให้ลูกๆนักเรียนของเรา ได้มีโอกาสเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตามความถนัดและความสนใจของนักเรียนเอง ในนามของโรงเรียนบ้านลุมภู ขอให้ท่านผู้ปกครองโปรดมั่นใจได้ว่า การสนับสนุนให้บุตรหลานของท่านได้มาเรียนในโรงเรียนบ้านลุมภู จะช่วยให้บุตรหลานของท่านได้อยู่ในการดูแลอย่างใกล้ชิด มีโอกาสในการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ บนพื้นฐานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และหลักคุณธรรมจริยธรรม อันเป็นหัวใจสำคัญที่จะช่วยประสานความร่วมมือระหว่าง บ้าน วัด และโรงเรียน เพื่อเป้าหมายสูงสุด คือการพัฒนาการศึกษา ให้บุตรหลานของเราเป็นคนดีคนเก่ง พร้อมที่จะเรียนรู้และมีชีวิตที่มีความสุขสืบไป ในนามของผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านลุมภู ขอขอบพระคุณทุกท่าน ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ